กว่า ยี่สิบห้า ปีที่ไพรัชคอมพิวเตอร์จันทบุรี ได้รับความไว้วางใจในการบริการศูนย์บริการซ่อมไอทีที่ได้รับการแต่งตั้งโดยตรงจากบริษัทผู้ผลิต ทั้งนี้คณะผู้บริหารและพนักงานทุกๆคน จะพยายามพัฒนาและให้บริการ อันพึงพอใจต่อท่านลูกค้า และจะพัฒนาเทคโนโลยีความรู้ในการให้บริการที่ดีต่อไป เพื่อตอบแทนความไว้วางใจที่ท่านมอบให้กับเราเสมอมา ซื้อมาจากไหนไม่สำคัญ เรายินดีให้บริการ